สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดรางวัลเลขสองตัวรางเลขที่ออก สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้าฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา ในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า